ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Devil Time นี่คือหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายให้กับบอร์นมัธ0-3 สถานการณ์ของแรชฟอร์ดเป็นอย่างไรบ้าง หลังเกมนี้ยังคงถูกตัดชื่อออกจากทีมเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกัน และมีรายงานจากลักเฮิร์ตว่าอโมริมดูไม่พอใจนักเตะบางคนในเกมนี้ จะมีใครบ้างเราสรุปมาให้ในคลิปนี้ครับ ก่อนเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการปรับทัพ แดนหน้าเป็นโอกาสของโจชัวเซิร์กซี โดยมีอามัด ดิยาโลและบรูโน่ เฟอร์นันเดสคอยสนับสนุน ด้านบอร์นมัธยังคงวางให้อีวานนิลสันเป็นตัวหลักในแดนหน้า โดยมีเซเมนโยกับจัสตินไคเวิร์ตทำเกมริมเส้น ในเกมนี้ปีศาจแดงโดนลูกตั้งเตะอีกแล้ว บอร์นมัธได้ฟรีคิกริมเส้นขวาก่อนจะเป็นคริสตี้ที่เปิดมาให้ฮุยเส้นโขกบอลพุ่งไปทางเสาไกล โอนาน่าได้แต่ยืนมอง บอร์นมัธนำ1-0 ต่อมามัสลาวีทำฟาวล์จัสตินไคเวิร์ตจนเสียจุดโทษในช่วงต้นครึ่งหลัง และไคเวิร์ตยิงผ่านอังเดรโอนาน่าเข้าไปทำให้บอร์นมัธนำเป็น2-0 ก่อนที่เซเมนโยจะยิงประตูที่ 3 ตามมาอีก 3 นาทีต่อมา และจบไปด้วยที่ยูไนเต็ดพ่ายให้กับบอร์นมัธไปด้วยสกอร์0-3 ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 13 บนตารางต่อในขณะที่บอร์นมัธขยับมาอยู่ที่ 5 มาถึงสถานการณ์ของมาคัส แรชฟอร์ดในเกมนี้ หลังยังคงไม่มีรายชื่อเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกัน แกรี่ เนวิลอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าเวลาของมาคัส แรชฟอร์ดที่สโมสรกำลังจะจบลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลังจากที่กองหน้าคนนี้ถูกตัดชื่อออกจากทีมของรูเบน อโมริมเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกัน เขากล่าวว่ามันไม่ใช่ข่าวใหญ่แล้วที่แรชฟอร์ดไม่ได้ลงเล่น มันเป็นเรื่องปกติและรูปแบบนี้เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจในสุดสัปดาห์ที่แล้ว แต่มันกำลังถึงจุดที่ว่าหากคุณตัดชื่อเขาออกจากทีม 3 เกมติดต่อกัน น่าจะมีบางอย่างที่เขากำลังทำผิดพลาดอย่างรุนแรง หรือผิดพลาดไปแล้ว มันดูไม่ดีเลยสำหรับอนาคตของมาคัสกับสโมสร และสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเก็บเขาไว้ด้วย ผมสงสัยว่ามันกำลังจะถึงเส้นทางที่ดูเหมือนจะมีจุดจบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แรชฟอร์ดยังเหลือสัญญาอีก 4 ปี โดยเขาเซ็นสัญญาไว้ใหม่ในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ปารีสแซงต์แชร์กแมงถูกโยงข่าวกับกองหน้ารายนี้อย่างต่อเนื่อง โดยรายงานก่อนหน้านี้ The Atlantic ระบุว่าแรชฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอที่น่าสนใจจากสโมสรฝรั่งเศสเพื่ออยู่ค้าแข้งต่อที่โอลด์แทฟฟอร์ด อย่างไรก็ตามการย้ายทีมในตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากที่สุด และอาจเกิดขึ้นเร็วที่สุดในเดือนมกราคม ถ้าคุณถามผมเมื่อ 7 หรือ 8 วันก่อน ผมจะบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่แรชฟอร์ดจะย้ายทีมในเดือนหน้า ในฐานะที่ผมยืนอยู่ตรงนี้วันนี้ ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับนักเตะที่ยูไนเต็ดหรือสโมสรใหญ่ๆ เมื่อถึงจุดที่ต้องพูดคุยเรื่องนี้ทุกสัปดาห์ มันจะกลายเป็นสิ่งรบกวนสำหรับผู้จัดการทีม และเป็นจุดสนใจหลักในทุกๆการแถลงข่าว มันจะเห็นได้ชัดว่าเขาอาจต้องย้ายทีม และสโมสรต้องการให้เขาออกไป มันอาจจะเป็นผลดีสำหรับทั้งสองฝ่าย และในเกมนี้แรชฟอร์ดยืนอยู่คนเดียวในอุโมงค์ทางเดินของโอลด์แทฟฟอร์ด สวมชุดฝึกซ้อมของสโมสรและเซ็นชื่อให้กับเด็กๆมาสคอตตัวน้อยๆที่ดูตื่นเต้น ต่างจากเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ได้ลงเล่นอย่างทอมฮีตัน ลุคชอ และเมสันเมาท์ แรชฟอร์ดไม่ได้นั่งที่ห้องผู้บริหาร ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่กี่แถวจากคณะผู้บริหารของยูไนเต็ด และในการถ่ายทอดสดไม่สามารถมองเห็นเขาได้ หลังจบเกมลิซันโด มาร์ติเนสออกมาจากห้องแต่งตัวเพื่อพูดคุยกับ MUTV เราผิดหวังมากเพราะผมคิดว่าเราเล่นได้ดีมาก เราสร้างโอกาสมากมายและน่าเสียดายที่เราทำประตูไม่ได้ มันจึงน่าผิดหวัง เราต้องปรับปรุงบางสิ่งโดยเฉพาะลูกตั้งเตะ และเราต้องเริ่มต้นเกมด้วยการทำประตูแรกให้ได้ เราจะทำงานในส่วนนั้น ผมคิดว่าเรามีโค้ชที่ยอดเยี่ยมและกลุ่มคนที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ที่สโมสรแห่งนี้การแพ้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ แต่เราอยู่ที่นี่เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ มาร์ติเนสกล่าวต่อว่าแน่นอนเราสมควรได้รับมากกว่านี้ และผมเห็นแสงสว่างในสโมสรแห่งนี้ และผมคิดว่าเราจะทำได้ คุณจะเห็นได้จากเกมต่างๆ ว่าเรากำลังพัฒนาขึ้น และเราต้องเชื่อมั่น แน่นอนว่ามันยากที่จะยอมรับผลการแข่งขันแบบนี้ แต่ผมเชื่อมั่นในทีมงานและทีมของเรามาก และอย่างที่ผมบอกเราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ เราต้องฟื้นตัว เราต้องเตรียมตัวให้ดีสำหรับเกม เพราะเราต้องการคะแนน เราจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ ผมมั่นใจในเรื่องนั้น และต่อมาในการแถลงข่าวของรูเบน อโมริม ได้ถูกขัดจังหวะโดยน้ำรั่วจากเพดานในวันอาทิตย์ มีการรั่วไหลรอบๆโอลด์แทฟฟอร์ด แต่แหล่งข่าวของสโมสรยืนยันว่าพวกเขาได้รับการแก้ไขทันทีเมื่อพบเจอ รูเบน อโมริมชี้ให้เห็นปัญหาในการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ต้นเกมที่พบกับบอร์นมัธ เขากล่าวว่ามันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจ คุณสัมผัสได้ไม่ใช่แค่จากนักเตะ แต่จากแฟนบอลด้วย ในการเตะจากประตูครั้งแรกของอังเดร โอนาน่า เขากำลังคิดว่าจะทำอย่างไรและกระตุ้นคนอื่นๆ และทุกคนกังวลมาก เราต้องเผชิญหน้ากับมันและมุ่งเน้นไปที่เกมต่อไป เรารู้ว่าจะต้องทำอะไร เราต้องจัดการกับหลายสิ่งหลายอย่าง แต่เราก็พร้อมที่จะทำเช่นนั้น เรารู้ว่าความท้าทายนั้นยิ่งใหญ่ มันยากจริงๆสำหรับแฟนบอล นักเตะที่พวกเขาโดนนำ2-0ในบ้าน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการทำ2ประตู แต่ในช่วงเวลาสุดท้ายเราทำประตูไม่ได้ และผลการแข่งขันก็บอกสิ่งที่แตกต่างออกไป อย่างที่ผมบอกมันยากจริงๆ เราต้องจัดการกับสิ่งนั้น เราเสียประตูมากมาย สร้างโอกาสได้แต่ทำประตูไม่ได้ ดังนั้นเราต้องจัดการกับสิ่งนั้น มันเป็นความรับผิดชอบของผมที่จะโค้ชพวกเขา แน่นอนว่าเราต้องปรับปรุงในขณะที่ทุกอย่างยากมาก สโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้0-3ในบ้านมันยากจริงๆสำหรับทุกคน และแน่นอนว่าแฟนๆผิดหวังและเหนื่อยล้ามาก เราต้องปรับปรุงลูกตั้งเตะ ผมคิดว่าเราไม่ได้เสียบอลมากเท่าที่เราเคยทำ เราควบคุมเกมได้ดีขึ้น เราไม่เสียพื้นที่มากนัก การเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเราควบคุมได้ดีมาก แต่พอเป็นลูกตั้งเตะ จุดโทษ1ลูก และช่วงเวลาที่เราต้องลืมทุกอย่าง เก็บบอลไว้สักครู่ และไม่พยายามทำ2ประตูในทันที มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆ และเราต้องเข้าใจว่านักเตะคิดในช่วงเวลานั้นเมื่อคุณโดนนำ2-0 เมื่อคุณเสียจุดโทษ เมื่อพื้นที่ในกรอบเขตโทษถูกควบคุม เราต้องจัดการกับสิ่งนั้น มันยากจริงๆสำหรับทุกคนที่จะแพ้ในเกมแบบนี้ ซามูเอล ลักเฮิร์ตผู้สื่อข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวกล่าวว่าปฏิกิริยาของรูเบน อโมริม แสดงให้เห็นว่าเขาเริ่มหมดความอดทนกับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางคน หลังจากพ่ายแพ้ให้กับบอร์นมัธ แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนเริ่มทยอยออกจากสนามในนาทีที่ 64 หลังจากที่ลูกบอลพุ่งผ่านอังเดร โอนาน่าเข้าไปเป็นประตูที่ 3 พวกเขาชนะด้วยผลการแข่งขันแบบเดียวกันเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมา คราวนี้พวกเขาได้ประตูที่ 3 เร็วกว่า 14 นาที มาสลาวีเป็นคนแรกที่ถูกหัวหน้าโค้ชของยูไนเต็ดตำหนิเนื่องจากการเล่นนอกตำแหน่ง อโมริมชูมือขึ้นแสดงความไม่พอใจการจ่ายบอลด้านข้างของคอบบี้เมนูและมาเลเซียที่เสียการครองบอลอย่างประมาทจนถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งเวลาแรกซึ่งเป็นครั้งที่ 3 จากการลงสนาม 4 ครั้งนับตั้งแต่หายจากอาการบาดเจ็บ เซิร์กซีไม่มีประสิทธิภาพในการเล่นลูกกลางอากาศการพยายามพักบอลจากโอนาน่าในนาทีที่ 51 ของเขาทำให้อโมริมสั่งให้เฟอร์นันเดสผู้ช่วยของเขาเตรียมเปลี่ยนตัวสำรองอย่างรัสมุสฮอยลุนและอเดฮันโดกานาโชลงแทน และนี่คือคะแนนนักเตะจากลักเฮิร์ชอังเดรโอนาน่าใช้เวลานานมากเมื่อใดก็ตามที่เขาครองบอลในมือหรือเท้าแพ้อย่างสมบูรณ์สำหรับทั้ง 3 ประตูได้ 5 คะแนน มัสราวีโดนรูเบนอโมริมตำหนิอย่างหนักในช่วงต้นเกมและถูกย้ายไปเล่นวิงแบ็กในครึ่งหลังทำฟาวล์จนบอร์นมัธได้จุดโทษได้ 4 คะแนนแฮร์รี่แม็กควายเล่นบอลท่ามกลางแรงกดดันจากบอร์นมัธและสภาพลมดูเหมือนจะสับสนเหมือนกับกองหลังยูไนเต็ดคนอื่นๆเมื่อเซเมนโยทำประตูที่ 3 ได้ 4 คะแนน ลิซันโดรมาร์ติเนสตกใจกับการเพรสซิ่งที่ดุดันของบอร์นมัธและไม่มั่นใจในการครองบอลเลยได้ 4 คะแนน เดียโก้ดาโลกลับมาเล่นทางขวาอีกครั้งแต่ก็ไม่มีประสิทธิภาพในการโจมตีได้ 4 คะแนนมานูเอล อูกาเต้พยายามตัดเกมแต่แผนการเล่นของบอร์นมัธรับมือกับอูกาเต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเขาโดนใบเหลืองจากการทำฟาวล์โดยเจตนาถูกเปลี่ยนตัวออกในขณะที่ยูไนเต็ดพยายามไล่ตามได้ 5 คะแนนคอบบี้ไมนูไม่สามารถพัฒนาต่อยอดการลงเล่นเป็นตัวสำรองที่น่าประทับใจในช่วงที่ผ่านมาและไม่เฉียบคมในการครองบอลทำให้บอร์นมัธได้บอลสำหรับประตูที่ 3 ได้ 3 คะแนน ไทเรลมาลาเซียถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งในการลงสนามเป็นตัวจริงครั้งที่ 3 จาก 4 ครั้งไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีตั้งแต่เริ่มต้นและทำฟาวล์จนทำให้บอร์นมัธได้ฟรีคิกได้ 3 คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสมีโอกาสยิงประตูใกล้เคียงกัน 2 ครั้งความหงุดหงิดทำให้เขาเล่นแย่ลงได้ 4 คะแนน อามัดมีโอกาสยิงประตูช่วงต้นเกมเปิดบอลให้กับบรูโน่สำหรับโอกาสที่ดีที่สุดของเขาซึ่งเขาซัดออกไปควรจะทำประตูได้จากการครอสในครึ่งหลังได้ 5 คะแนน โจชัวเซิร์กซีแทบจะไม่ได้ประกบดีนฮุยเซ่นเมื่อกองหลังตัวกลางนี่โหม่งให้บอร์นมัธนำ1-0ไม่เข้มข้นพอในแดนรุกและถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจากแพ้ลูกกลางอากาศได้ 3 คะแนน มาที่ตัวสำรองเลนี่โยโรได้ 5 คะแนนอเลฮาโดกานาโชเสียโอกาสแบบตัวต่อตัวได้ 5 คะแนนรัสมุสฮอยลุนยิงประตูหลุดกรอบไปได้ 5 คะแนน มาที่เฮดโค้ชอย่างรูเบนอโมริมเริ่มต้นด้วยเซิร์กซีเป็นเรื่องที่เข้าใจได้การเรียกมาเลเซียกลับมาถือว่าใจดีเนื่องจากเขาเปลี่ยนตัวถึง 6 คนต้องหยุดใช้ฟูลแบ็กเล่นวิงแบ็กเพราะพวกเขาไม่มีความมั่นใจในการโจมตีเพื่อสร้างโอกาสให้กับกองหน้าได้ 5 คะแนน สำหรับนัดถัดไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนวูฟแฮมป์ตันในคืนวันพฤหัสเวลาเที่ยงคืนครึ่งอย่าลืมให้กำลังใจทีมกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Devil Time สวัสดีครับ